ลองซิมึงเจ้ะ เผ็ดปะ
อืม
มันเผ็ดมันแสบท้อง
ไม่กิน
ไม่กินเหรอกินเปล่าให้กินกินไหม
อืม ไม่ ไม่
อ๋อ โอ้ยสวัสดีค่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใส่ใหม่ก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moojaew Story ค่ะ มื้อนี้นะคะ อากาศเป็นสีหนาวหนาวตอนนี้นะคะ เป็นเวลาแบบบ่ายสามแล้วเขาก็เลยแบบตำส้มกัน ตั้งแต่เช้ามาคือแบบเออทรงบ่ค่อยยากแต่ตอนนี้แบบเฮ้ยเหมือนจะยาก มีคนเรียกร้องว่าพี่คะทำไมพี่ไม่ตั้งกล้องแนวนอนคะพี่ลองตั้งกล้องแนวนอนสิคะอ่าปกติตั้งแต่กล้องแนวตั้งมันบอมือนี้เฮากาลองตั้งเป็นกล้องแนวนอนเบิงวันนี้มีความพิเศษตรงนี้ค่ะนี่หน้าถึงหน้ามันแล้วผักสารพีผักกันจองออกแล้ว จะได้กินตอนที่แบบหน้าหน้าที่เกี๊ยวเข้าแล้วเนี่ยนะแล้วมันก็จะขึ้นตามอ่าปลาเข้า แล้วก็มีผักนิดหน่อยกระจุกกระจิกมีขนมจีนขนมเส้นมีอ่าผักสะอมนั่นนู่นนี่มาค่ะกินกันเลยค่ะหืมหืมเผ็ดมากอืมกล้องโดนกับพลาดป๊าดพริกเผ็ดแท้ประเทศนี้หันอืมมีน้องบอกว่าพี่คะลองตั้งกล้องเป็นแนวนอนหน่อยได้ไหมเออเฮาก็ตามใจเฮาก็ตั้งให้ใส่บักกอกความได้นี่อืมเคี้ยวโดนขี้หินนี่คือว่าพี่มูเจ๋วค่ะถ้าพี่ผอมพี่จะสวยมากเลยค่ะเขาสวยในแบบของตัวเองไม่ได้หรอจริงๆไม่ใช่ว่าไม่อยากผอมนะทุกคนอยากผอมอยู่แต่ว่ามันลดบ่ได้กินอย่างกระแสไปเบิดอืมไข่เยี่ยวมะอันนี้เป็นนี่อย่างไรปีกล้วยไหม ทำอะไรพี่ หึ หึ
เช็คดูข้อมูลไง
ข้อมูลหยัง หลายๆคนเนาะ ไม่เห็นพี่ต้น ไม่เห็นพี่ต้นในวิดีโอของ Moojaew ไปนั่งอยู่เก้าอี้ขาวนั่งกระดาน พอยืนมันเมื่อย
เช็คดู
เช็คดูอะไรแอปอะไร
Facebook ครับ ว่าตำแหน่งใครอยู่ตรงไหนตรงไหน
อืม ปกติเมื่อก่อนใช่ปะ เฮาถ่ายวิดีโออยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆแล้วพี่ต้นก็จะนั่งอยู่ด้วยทุกซอกทุกมุม แล้วแบบที่นี่ทุกวันนี้ใช่ไหมเราถ่ายแบบ เนี่ยเราใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่กว้างมากขึ้นบัดที่นี่คนก็ถามว่าพี่คะพี่ต้นไปไหน
บ๊ายบาย
พี่คะพี่ต้นไปไหน พี่เลิกกับพี่ต้นแล้วเหรอคะ
อร่อยเปล่า
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าผักอะไร
ใบสารพีผักก้านจอง
ผักก้านจอง ที่บ้านพี่
อืม
มีอยู่นะแต่เขาไม่กินกันเนี่ย มันที่มันขึ้นตามข้างแม่น้ำอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาไม่รู้จักกินกันเนี่ย
เขาไม่รู้จะไปทำอะไรกินมั้ง
เขาไม่เคยกิน เอาพูดง่ายๆ เขาไม่เคยกิน เขาก็เลยไม่กินกันไง
อืม
แต่มาอยู่บ้าน ตัวเขากินกันไง เดี๋ยวขึ้นไปเมืองน่านเดี๋ยวจะพาเขากิน
มัน เขาเอาไปใส่แกงปะ
เผานะ เผามันจะน่าจะอร่อยกว่า
อืม เผาแล้วก็ตำ กินน้ำพริก
เล็กใหญ่
ผักชะอม เขาก็จะไปเห็นเห็นพี่ต้นอยู่ทุกซอกทุกมุมแล้วคราวนี้คนก็ถามว่า ทำไมพี่ไม่ให้แฟนกินด้วยคะพี่หวงเหรอคะนั่นนู่นนี่จำได้เลยตอนนั้นอะ
บ้านใคร
ก็คือแบบก็ตอบไปว่าเออพี่ต้นป่วยนะเป็นโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายนะคนก็ดราม่าว่า ทำไมพี่ไม่ไปกินไกลๆพี่ต้นเหรอคะคือ คือแบบพี่ต้นน่ะเราว่ายากกินน้ำดอกถึงเขาว่ายากกินน้ำเขาก็กินคำสองคำตอนนั้นก็ตอบไปโอ๊ยโดนด่าไปบักแหงแหมตอนนั้นน่ะ
เขาเห็น เห็นมีไอ้มะกอกทำไมไม่เอามะกอกใส่ด้วยอ่ะ
พอนี่ไง ไหนลูกมันอยู่ไหน อืม มะกอก อยากกินไหม
อืม
มันเผ็ดมันแสบท้อง
ไม่กิน
ไม่กินเหรอกินเปล่าให้กินกินไหม
อืม ไม่ ไม่
<laughs> ไข่ไข่เยี่ยวม้ามันมันมันอ่ะมันแสบอ่ะ พ่องอก อันนี้เป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นหมู ชิ้นปิ้ง เผ็ดมากเลยอ่ะ
เหมือนว่าใครมาวะมันกระหลบเลยอะ
อันนี้ก็รสตาทองอ่ะ
ไม่ใช่
รสใครอ่ะ เผ็ดมาก แซ่บมาก
ร้านข้างหน้านู้นครับ ครับ
แซ่บ รถขี่ไปขี่มา เขาจะถามทางเนี่ยอย่างเนี้ย โอ้เผ็ด เผ็ดแต่แซ่บ
ส้มตำ
ส้มตำ เออพี่ลบเอาไปหมดแล้ว
กินบ่
เผ็ดจังมั่ง
กินได้บ่
เผ็ด
กินได้บ่
ไรบัด ลองชิมมึงจ้ะ เผ็ดปะ <laughs> โอ้ย ทำร้ายอย่าร้ายอีกแล้ว
โอ้
<laughs>
จะได้เจ๊เจ๊เขียว
ได้ ลากตังหน่อยพี่ต้น กินบะเบิด เผ็ด
ไปให้สิบเอาเปล่า
เอาจ้ะ
อิ่มแล้วค่ะ
ขอเหรียญด้วยนะ
โอ้ย น้ำหก
หนึ่ง สอง สาม
ขึ้นบ่ได้เลย
สี่
เผ็ด ตำเผ็ดเผ็ดไล่หวัด
เอาเหรียญสัก
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ยี่สิบ
ที่กดติดตาม กดถูกใจให้ Moojaew ค่ะ ส้มตำมือนี่แซ่บมาก แต่ว่ากินบะเบิด เผ็ด แซ่บ
หนูขอเหรียญผัดด้วย
ตำพอแบบได้ไล่หวัดอย่างอย่างงี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ Moojaew จะพาทุกคนไปกินอะไรนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Moojaew ไว้นะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ